เลือกของลงตะกร้าก็สะดวกดีเนาะแต่บางทีก็แอบเครียดอะที่ต้องมานั่งลุ้นว่าของอะจะเหมือนในเว็บไหมจะมาส่งหรือเปล่าเซ็งต้องมานั่งรอลุ้นนี่แหละ
ฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องฉลาดซื้อ เราต้องเช็คก่อนนะว่าร้านค้าร้านนั้นเนี่ยได้จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อีคอมเมิร์ซกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าร้านค้านั้นน่ะมีหลักมีแหล่ง เวลามีปัญหาเราจะได้ไปร้องเรียนได้ไง
แล้วก็ต้องมีตราสัญลักษณ์รับรองการประกอบธุรกิจตลาดตัดตรงด้วยนะ เพราะเวลาที่บริษัทไปจดทะเบียนเขาจะต้องวางเงินไว้เป็นหลักประกัน เวลาผู้บริโภคอย่างเรามีปัญหาไปร้องเรียนที่สคบจะได้ใช้เงินก้อนเนี้ยชดเชยให้
เห็นไหมดีกว่าช้อปปิ้งผ่าน ไอ จี Facebook ไลน์ ตั้งเยอะแน่
ใช่ เลือกซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ที่มีหลักประกันและตราสัญลักษณ์รับรองดีกว่า ปลอดภัยชัวร์
โอเค
สบายใจหายห่วงเลยเนี่ย
ได้งั้นช็อปต่อแล้ว
ช็อปอย่างสบาย
โอเค
ช็อปเป็นยังไงบ้างเนี่ย
หมดไปหลายบาท
ดูเงินในกระเป๋าด้วยนะ
สติจ้ะสติ
จ้า
สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก